อยากลองใส่ progressive แต่ว่ากลัวมันจะใส่ยากนะครับคุณหมอ เปลี่ยนเป็น progressive ดีไหมนะอยากลองใส่ดูนะแต่ก็
เป็นไรเพื่อน
อยากลองเปลี่ยนมาใส่ progressive ดูอะแต่กังวลว่ามันจะใส่ยากปรับตัวยากอะ
อืม ไม่ยากหรอกเห็นตาลีแถวบ้านก็เดินไปเตะบอลตีลังกาว่ายน้ำได้หมดเลยใส่เขาเห็นบอกว่าเพิ่งไปตัด progressive มาอยู่
ใช่เลยตาลีใส่ก็บอกว่าปรับตัวยาก
เฮ้ยไม่ยากหรอกไม่ยากจริงๆเนี่ยเห็นลุงเริงเพิ่งไปตัดมาจริงๆนะเนี่ย
เลยกังวลเลยเนี่ย ลุงเรืองเกมโมหรือเปล่า
ไม่เชื่อลองถามหมอดู
ครับครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอยากลองใส่ progressive ดูครับแต่ว่ากลัวมันจะใส่ยากนะครับคุณหมอ
Progressive เนี่ยค่ะใส่ไม่ยากอย่างที่ทุกคนเข้าใจ องค์ประกอบของ progressive มีอะไรบ้างที่เราจะใส่แล้วสบายตา แล้วก็ปรับตัวได้ง่าย คือ 1. ค่าสายตาที่ต้องถูกต้องและเหมาะสม
อืม
2 ก็คือหน้าแว่นพารามิเตอร์หน้าแว่นที่มีเราจะต้องปรับดัดเพื่อให้เข้ากับหน้าเรา แว่นหนึ่งตัวที่เราหยิบมาตัวหนึ่งเนี่ยนะเขาไม่ได้เข้ากับเราทุกคนใช่ไหมต้องมีการปรับดัดโดยผู้เชี่ยวชาญให้เข้ากับหน้าเรา แล้วก็รับองศากับหน้าความโค้งความห่างทุกอย่างต้องไปด้วยกันทั้งหมดสุดท้ายแล้วก็คือเวลามีค่าสายตาผิดปกติได้รับการแก้ไขจะต้องได้รับตัวโครงสร้างของ progressive ให้เหมาะสมกับค่าสายตานั้นๆ ถ้าสมมติว่าโครงสร้างน้อยๆแล้วความยุ่งยากของสายตาเราสั้นยาวเอียงมากเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปใส่โครงสร้างที่เล็กๆนะคะก็ไม่ไปด้วยกันเราก็จะเหนื่อยในการปรับตัวแล้วก็จะรู้สึกว่าใส่ไม่สบายตาแต่ถ้าสมมติว่าค่าสายตาของเรายุ่งยากเราเลือกโครงสร้างของเลนส์ที่ปรับตัวง่ายใส่สบายมุมมองกว้างอันนี้ค่ะก็จะลดปัญหาของการใส่แล้วไม่สบายตาได้ทุกอย่างมีองค์ประกอบของมันเพราะฉะนั้นการมาวัดแว่นตรวจค่าสายตาที่นี่รับรองค่ะอุ่นใจได้เลยค่าสายตาตรงหน้าแว่นตรงใส่สบายแน่นอนไม่ต้องกลัว
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับคุณหมอ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
บอกแล้วลุงเริงเขาก็แนะนำมาก็มาตัดกับคลินิกคุณหมอนี่แหละ
โอเค มั่นใจขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวจะลองไปตัดดู
ได้เลยไปเพื่อน
ไปไปไป